สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LONGPLAY Channel นะฮะ และตอนนี้ Phasmophobia ก็ได้มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ เป็นการ rework หน้า interface ในการเลือกระดับความยากของเกมนะฮะ แล้วก็ในการเลือกด่านด้วยเช่นกันครับผม มาดูที่อันแรกนะฮะว่าจะมีการบอกว่าในด่านเนี้ยมันมีกี่ห้องหรือว่ากี่ชั้นภายในเกมนะครับ ดูได้จากตรงชื่อด่านเลยนะครับ มาดูที่ส่วนต่อมานะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นความยากในระดับ Professional นั่นเองนะฮะ ซึ่งมาดูกันเลยดีกว่าครับ จะมีการอันนี้น่าจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับพฤติกรรมของผีนะฮะ หรือไม่ก็เป็นลักษณะของผี ไม่ก็อาจจะเป็นการบอกถึงการปรากฏตัวของผีว่าเจ้าผีตัวนี้เนี่ยจะปรากฏตัวเวลาที่เราอยู่คนเดียว หรือว่าเราอยู่เป็นกลุ่ม หรืออาจจะอธิบายในถึงรูปแบบของการปรากฏตัวในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในนี้ก็เป็นได้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าตรงนี้ผมก็ยังไม่สามารถคาดเดาได้ก็อาจจะต้องรอทางผู้พัฒนาออกมาเฉลยนะฮะว่าไอ้ที่เซ็นเซอร์ไว้คืออะไรฮะ แต่ว่าจากการคาดเดาก็น่าจะเป็นประมาณนี้นั่นแหละครับ โอเคมาดูในอันที่2เลยนะฮะ บอกว่า no setup time นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าใน professional เราจะไม่มีการให้เวลาในการ set up ซึ่งก็จะเป็นปกติของความยากระดับนี้อยู่แล้วนะฮะ ในทางเดียวกันไม่ว่าจะเป็นความยากในระดับ Amateur หรือว่า Intermediate ในตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นว่าให้มีเวลา set up เท่าไหร่นะฮะ อย่างในความยากระดับ Amateur ก็จะมีเวลาในการ set up ก็คือเป็นระยะเวลาปลอดภัยที่จะไม่เกิดอะไรเลยในเป็นเวลา 5 นาทีครับผม ในส่วนของความยากระดับ Intermediate ก็จะมีเวลาให้เราได้หายใจหายคอก่อนที่จะมีปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเป็นเวลา 2 นาทีครับผม มาต่อกันที่ในส่วนของ Grace Period นะฮะ ซึ่ง Grace Period เนี่ยเอาเข้าจริงก็ผมก็คาดเดาได้ยากเหมือนกันนะ ลองดูแล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นในการที่อาจจะมีการระบุระยะเวลาเกี่ยวกับการเกิด Ghost Event Ghost Interaction หรือว่าจะเป็น Ghost Hunt ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องรอดูความชัดเจนต่อไปครับ จากทางทีมงานผู้พัฒนาเกมว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ โอเค นอกจากนี้ก็จะยังมีการบอกถึงระยะเวลาคร่าวๆในการ hunt ของผีด้วยนะฮะ ว่าจะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆ หรือระยะเวลาที่ยาวนาน อย่างตัวนี้ครับที่เขียนเอาไว้ว่า long hunt duration นะฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นความยากในระดับ professional เพราะฉะนั้นความ hardcore ของผีก็จะมีอย่างมากแน่นอนฮะ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนที่เขียนว่า Long Hunt Duration เนี่ย น่าจะหมายถึงว่าความยากในแต่ละระดับเนี่ย จะมีระยะเวลาในการที่ผีออกมาล่าหรือว่าผี hunt เนี่ย แตกต่างกันไปครับ อย่างความยากในระดับ Professional ก็จะมีการระบุไว้อย่างชัดเจนว่า Long Hunt Duration ก็แปลว่า ผีในระดับความยาก Professional เนี่ย จะมีระยะเวลาในการ hunt ที่ยาวนานนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับระดับความยากที่เราได้เลือกเข้ามานะครับ มาที่ส่วนของ Sanity Pills หรือว่าเป็นยาที่เพิ่มค่าสติเพิ่ม Sanity ของเรานั่นเองนะฮะ จากที่เดาแล้วเนี่ย น่าจะเป็นการบอกถึงปริมาณในการฟื้นฟูค่า Sanity ของเราว่า การที่เรากินยาไปแล้วเนี่ย เราจะฟื้นฟูค่า Sanity มากน้อยยังไง ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับระดับความยากที่เราเลือกในเกมนั้นๆนะฮะ หรือว่าในด่านนั้นๆนั่นเอง อันต่อมานะฮะ ก็จะเป็นการระบุว่าในความยากระดับ Professional เนี่ย จะมีการตัดไฟตั้งแต่เข้าบ้าน ซึ่งเราก็จะต้องไปสับคัทเอาท์ขึ้นเพื่อให้ไฟในบ้านติดนั่นเองนะครับ รวมไปถึงความยากในระดับ Amateur และ Intermediate ที่ก็คงจะมีการระบุเช่นกันว่า ในความยากระดับนี้จะไม่มีการตัดไฟ หรืออาจจะมีก็เป็นได้นะฮะ และอันสุดท้ายนะฮะ ก็จริงๆก็ต้องบอกเลยว่าคาดเดาได้ยากมาก เพราะว่าทางทีมงานผู้พัฒนาก็เซ็นเซอร์ไว้หมด เปิดมาแค่คำว่า place แต่เอาเข้าจริงแล้วจากการคาดเดาของผม ผมคาดว่าอาจจะเป็นการระบุถึงว่าในด่านเนี้ยเราจะมีจุดซ่อนอยู่กี่จุด จุดจุกหรือว่าอาจจะเป็นจุดที่น่าเล่นก็เป็นได้นะครับ ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลย ก็ต้องรอทางทีมงานผู้พัฒนาเกมออกมาเฉลยเท่านั้นนะครับ ในส่วนของข้อมูลอันสุดท้ายที่จะระบุเอาไว้นะครับ ในแต่ละด่าน แล้วก็ในแต่ละระดับความยาก โอเค และสุดท้ายในช่วงฮาโลวีนนะครับ เกมนี้จะมีการอัปเดตความยากระดับใหม่เข้ามา ซึ่งนั่นก็คือระดับ Nightmare นั่นเองนะครับ เอาเข้าจริงก็ยังไม่รู้ว่าจะโหดและ hardcore ขนาดไหน <laughs> เพราะว่าเอาเข้าจริงแค่ในระดับ Professional ก็ถือว่ายากพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าทางผู้พัฒนาได้ปล่อยข้อมูลของความยากในระดับ Nightmare มาเมื่อไหร่ ผมก็จะรีบทำคลิปมาอธิบายทุกคนให้ได้ฟังทันทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะครับ และเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอน 1 ทุ่มก็พบกับ Phasmophobia EP ต่อไปได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ